30 แล้วนะครับ คู่ต่อกร28 ห่างกัน5 เซนติเมตรครับกล้วยเลยครับ <laughs> ทางด้านของ จูเลียสฟู ครับเดี๋ยวดูครับ เจอแข้งซ้ายของถอนทุนบังอยู่ไหม ธนภัทรเสือแก้วโอ้โหเตะยัดเลยครับ เตะขู่เข้าไปก่อนครับ
ความเก่าประสบการณ์ที่อยู่ที่ถอนทุนเลยครับ อาชีพเสริมก็เป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายครูดามยิมเลยครับ ดึงศอกกลับโชว์เลย
ขยับหลอกครับ
ถีบหน้าโอ้โห
ถีบหน้า เฉยๆครับจูเลียสฟูเก็บอารมณ์ไว้ก่อนครับจากแคนาดา ครับต้องสวนบ้างครับโดนแล้ว
ขายของโชว์ของแต่วันเลยนะครับถอนทุน ไม่ยี่หราครับจูเลียสฟู จะดึงศอกกลับอีกแล้ว รอครับรอให้จูเลียสฟูเดินมา สับล่าง ตั้งรับครับรอครับ เป็นมวยซ้ายนะครับถอนทุนอ้าวโดนหมัดขวาแล้ว
โอ้ยโดนหมัดครับอ้าวโดนศอกโดนตีนซ้ายอ้าวครับ เริ่มมาครับถอนทุนไม่รีบครับ ได้ระยะก็จัดไปครับหนึ่งแข้ง แม่หน้าตานี่ยังละอ่อนมากครับวัย28ครับจูเลียสฟู ตัดผมสะอาดสะอ้านนะครับ
ยกสองเดินเข้ามาเลยครับจูเลียสฟู ถอนทุนนี้ตั้งป้อมรออยู่เลยครับเททิ้งลงไป
มาพยายามตั้งศอกครับถอนทุน ต้องเร่งนะครับจูเลียสฟู ไม่เดินไม่ได้นะครับ เป็นภาษามวยในเข้าร่องแข้งครับโดยเฉพาะแข้งซ้าย ซ้ายหน้าขวาหลัง นี่ครับสับล่าง
โอ้โห เตะหนักเตะแรงครับถอนทุนครับแข้งขวา มาเป็นแบบไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวา อาจจะต้องขยับเร็วกว่านี้นิดนึงเลยครับจูเลียสฟู ใช้ซ้ายคลำทางไว้ครับ อ้าวโดนลำตัวครับอ้าวลำตัวใบหน้า โอ้โหหมัดเริ่มมาแล้วครับจูเลียสฟูครับมาแบบทีๆแล้ว
ครับเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับถือว่าถูกเกมครับถ้าต่อยแบบนี้ไปยืนหายใจทิ้งนี่แม่ถอนทุนยืนสบายครับ ต้องเบียดเอาร่างกายวัดเข้าไปแบบนี้นะครับ
แลแต่ว่าสาดแข้งซ้าย เดินลุกไล่เข้าไปครับ แม่ก็เดินเร็วจริงครับจูเลียสฟูครับ พยายามจะต้อนถอนทุนให้จน
ก็ไม่รีบครับถอนทุนครับรอจังหวะ2อยู่แล้วนะครับ สลับเป็นมวยซ้ายครับดูครับ ดึงโยกออกซ้ายนี่นะครับ เปลี่ยน2กาดครับเอาครับจูเลียสฟู เดินเข้าไปจะซื้อด้วยกำปั้นค้ำค้ำไม่อยากคิดเยอะครับ ถ้าแต่งตัวนี่เข้าทางถอนทุนนะครับ ต้องต่อยแบบสไตล์แซมสันครับแม่ไม่โดนครับขวาหลัง
เอา แม่มาแบบสไตล์ตั้งรับเลยครับถอนทุนครับยกนี้ให้จูเลียสฟูเดินเข้ามา ต่อยลำตัวก็ยังไม่โดนครับ กรรมการต้องเตือนครับต้องเดินเลยนะพ่อโอ้โห ถอยหลังก็ไม่ได้นะครับถอยหลังออกวุธไม่ได้นะครับที่นี่ต้องเดินหน้าครับ ต้องเปิดเกมเข้าหาคู่ต่อสู้กระทำคู่ต่อสู้ครับ มีศอกมาแล้วครับพอได้เตือน เททิ้งลงไปเลยครับ
เดินให้เร็วครับจูเลียสฟู ตัดซ้ายตัดขวาครับ เดินยังไงก็ได้อย่าให้มีช่องไฟให้ถอนทุนได้ออก เดินแล้วครับจูเลียสฟู ต้องคิดบวกครับอย่าไปคิดอย่างอื่น ถอนทุนก็ปักหลักรอสวนรอโต้นะครับ
พยายามซื้อด้วยกำปั้นเลยครับจูเลียสฟู วงในดูการไล่แขนโอ้ยเจอศอกสะบัดครับแม่ไประวังเข่าครับเจอศอก โอ้ตอนนี้เดินเบียดติดเดินเร็วนะครับจูเลียสฟูเจอศอกของถอนทุนบ้าง ขยับไป ยิงลำตัวต่อยลำตัว ระวังครับ ล่างระวังร่างระวังบนครับ โอ้โหยังไงครับถอยไปเป็นกระบวนครับเจอทั้งเข่าเจอทั้งหมัด
มาแรงเอาช่วงท้ายๆเอา ดูครับผ่านไม่ผ่านอยู่ไม่อยู่โดนลำตัวโดนหน้าเป็นยังไงหายใจทันไหมถอนทุน เอาครับตัวแข็งไม่เหมือนกันครับโดนบี้หนักๆแล้ว โอ้นี่ครับตวงลำตัวครับตวงละสีข้าง แยกเขี้ยวครับถอนทุน
โอ้โหไล่มาครบรอบแล้วครับพยายามสู้พยายามบวกด้วยศอกครับถอนทุน จูเลียสฟูก็มาเป็นพายุเลยครับทั้งหมัดทั้งเข่า
โอ้โหเห็นอาการชัดเจนครับยกนี้เอาแล้วครับ รำศอกใส่แล้วครับจูเลียส ต่อยท้อง ต่อยท้องตัดลำตัวปักศอกครับถอนทุน ยืนตัวแข็งแล้วยืนตัวแข็งแล้วยืนตัวแข็งแล้ว โอ้อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่สารวันเตี้ยลงครับเรียบร้อย
แม่กระโดนกระหน่ำมาหนักๆนะครับหายใจไม่ทันเลยครับถอนทุน
จบเลยครับดูท่านอนครับ
โอ้นอนแบบนี้ไม่ลุกเลยล่ะครับนอนสบายครับ นับไปครบ10ครับยังไม่มีวี่แววว่าจะลุกครับถอนทุน
หายใจไม่ทันครับ อาวุธไม่แพ้ครับ เจอลูกตุ้ยเจอลูกตัดลำตัวไปเรียบร้อยครับ
ดูภาพช้าครับ นี่ครับดักซ้ายเนื้อ โอ้โหนี่สับศอกไปครับ กระทุ้งเข่าแล้วก็
มีรอยฝากเอาไว้นิดหน่อยครับ ด้านแถบด้านซ้ายแต่ว่าดูครับลูกเพี้ยนครับ อาศัยความ แข็งแกร่งครับเดินอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ
เจอเข่าเข้าไปนี่หายใจไม่ทันนะครับ นี่ครับแรงแข้งแรงขานี่มันหมดไปแล้วครับก็ยืนรับอาวุธจนต้องทิ้งตัว
มีรอยฝากเอาไว้นิดหน่อยครับ ด้านแถบด้านซ้ายแต่ว่าดูครับลูกเพี้ยนครับ อาศัยความ แข็งแกร่งครับเดินอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ
เจอเข่าเข้าไปนี่หายใจไม่ทันนะครับ นี่ครับแรงแข้งแรงขานี่มันหมดไปแล้วครับก็ยืนรับอาวุธจนต้องทิ้งตัว
By way of knockout in round number 3, give it up for the blue corner.
จูเลียสฟูจากแคนาดาครับ เอาชนะน็อกถอนทุนครูดามยิมไปได้ในยกสุดท้าย